มะยัง ภันเต ติสรณเนนะสหะ อัฏฐังสมนาคตังอุโปสถังยาจามะ มะยัง ภันเต ติสรณเนนะสหะ อัฏฐังสัมสมานันทตังอุโปสถังยาจามะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
อ่า
ลองนอนด้วย
มือตัดนะมือตัด เสบียงพร้อม
อ่าแล้วห้องหลวงหลวงพี่อยู่ไหน
นั่นน่ะ
เนี่ยนะ
สอง
ฮะ
ห้องห้องอาจารย์ห้อง
อ่าแล้วถ้าถ้าฝนตกอ่ะ
ไม่ตกไม่ไม่เปียก
พร้อม
อะไรวะเสบียงเหรอ
เสบียง
เที่ยวตรงนี้มั้ง
ได้ครับ
ตรงไหนบ้างอ่ะตรงไหนบ้าง เฮ้ยโอ้โหไม่ได้เอาแผลมาว่ะ
ตกปลาไปเลย ว่านว่านมันจะบานหรือเปล่า
เฮ้ยโอ้โหขั้นเทพมาเลย อ๋อ ใจมา หาดูดเข้ามามามา
เดี๋ยวเราลองของใหม่เว้ย
แต่แต่ว่าสั่งจำจังก็ยังไม่นั้นมันเป็นได้ก็ปาก
มันต้องจากความโลภความโกรธความหลงของเรา
ไม่ยอม
หาที่ว่าอะไร
ไม่ตัดไป
หญ้าอะไรนะ
ย่างมาเลย
สวยสวยไหมจะไปปลูกต้นโพที่ต้นต้นโพหน้าโบสถ์เห็นไหมจะปลูกที่โคนต้นมัน เพราะว่ามันจะได้เขียวๆไปซะ ไปรอดไหมเนี่ย โอ้โหต้องไปวิ่งอัพเล็กเลยเนี่ยไม่รอด
ได้ไปก็มาให้เยอะ
ต้นโพต้นโพมันไม่คิดขึ้นมาเลยเนี่ยต้นโพ คิด อ๋อ โอ้โห
อะไรต้องมีต้องมี
เห็นไหมไม่ต้องทำซุ้มก็ได้นะแค่ปลูกใหญ่เดี๋ยวมันก็เก่งมันก็ยื่นหากันแล้ว ยื่นหากันโอ้โห เยอะมากเลย
แต่เรียกแต่เรียกมาจากไหน
อ๋อ
เรือ
มันต้องมันต้องแยก จัดเองต้องแยกๆกันเพราะว่ามันมันไกลกันไม่ได้เดี๋ยวมันอันตราย
ช่วงทิ้งช่วง
ใช่ใช่ทิ้งช่วง
ใครจะลงต่ำก็ต่ำใครจะลงดูต้นไม้ด้วยกำลังโต ลงนาสมเด็จ ใช้เรือเข้าไป
ฮะ
ใช้เรือว่ะทางเข้า
เขาน่าจะมีเข้าทางนู้น
อ่า แล้วมีศพทุกอันเลยไงเนี่ย
นกยุง
ไม่ใช่นกยูง
ไก่ต๊อก
หรอ
ยุง
นี่คือนกยูงเหรอ
ดูหัวมันดิ
ว่าไก่ต๊อกนะ
เออนกยูงจริงๆว่ะลุงพี่บูล
ตรงนู้นตรงนู้นก็มีนกยุงอ่ะ เงินตัวทองไอ้ควร ยี่สิบ
ได้ข่าวว่าท่านแดงกับท่านนพดลชอบซื้ออาหารปลาน่ะ เดี๋ยวหลังซื้ออาหารปลามาให้เนื้อนาบุญมั่งเลย
สามร้อยเองเหรอ
ใช่เม็ดใหญ่อย่างเงี้ยสามร้อยกว่าบาทกระสอบละ พี่เคยซื้อไปซื้อไปไหนรู้ไหมแม่มาน้องมาจากต่างประเทศไง ก็เลยพาไปเที่ยววัด พนัญเชิง ครับ เลยไปเที่ยววัดพนัญเชิง เลยซื้ออาหารปลาไปถุงเลยให้น้องมาจากต่างประเทศมันไปให้อาหารปลา ใช่
มหาสวัสดิ์ชอบส้มตำไงคะวันนี้ตำให้
โอ้โห นี่ ตักดีๆนะผมเคยมาแล้วทำท่าว่าเหมือนจะอันนี้ก็น่าฉันอันนั้นก็น่าอร่อย พอเอาขึ้นไปข้างบนจริงๆโอ้โห รวมๆดูแล้วเนี่ยมันจะไหวไหมเนี่ย มันจะล้นกระเพาะเอานะ นานๆเราจะได้ฉันแบบอย่างนี้สักทีปกติเราจะฉันในสำรับใช่ไหม นี่หมด
นิมนต์เลยครับอาจารย์นะครับ เป็นบุญวันนี้นะครับครูบาอาจารย์มาช่วยงาน นะครับแล้วก็ทานข้าวด้วยนะครับ
ฉันก็ไม่ชี้หมด ผักบุ้ง บุ้ง ไปฝั่งนู้นก็ได้
แล้วพระเรานะครับแล้ว อาจารย์
นี่หนึ่งอัน
อาจารย์สมฤทธิ์
นี่นี่แม่ชีผักอะไรเนี่ย มันมันใช่ไหมเนี่ยมันนี่ผัก อ๋อผักหวานผักหวานผักหวานใช่ใช่นึกออก
หวานเหมือนไม่ชีที่
หวานหรือเปล่า
หวานเหมือนไม่ชีที่นี่แหละอาจารย์
ปากหวานหรือตาหวาน ปากหวานหรือตาหวาน
หวานแต่ขม
หวานนะ อันนี้
มีนกยูงด้วยนะ
นะอันนี้เลย
อาจารย์มาต้องรีบ
อ่านิมนต์เลยนะครับพระเรา นะครับไม่ต้องรีบนะ ลมอย่าลุก
น้ำพริกน้ำพริกน้ำพริก น้ำพริกเอาละ มะเขือหนึ่งลูก หนึ่งลูก
ไม่จะกินแต่ผักเหรอ
พอแล้ว เอาโค้ยตำตำนี่นี่ ปลาถั่วนิดนึง
นี่นะนี่เจ้าวาดนะ
ส้มตำส้มตำนี่เป็นพระเอกในงานเลยตรงนี้ อืม
เอาแล้วแต่นะครับ เราไม่ชีกล่าวคำถวายแป๊บนึง
สองสองคู่เลยเน้นคู่นึง
เห็นมีแล้ว
เห็นหรือยัง อ่าเห็นเจอเจอที่เลย
เอากล่าวคำถวาย นะครับ แล้วก็คงไม่มีอะไรเพิ่มเติมเนาะนะครับจะได้ ให้พรก็จะได้
วันนี้อาตมาก็ มา ช่วย ตัดหญ้าให้วัดป่าเนื้อนาบุญนะ อ่าช่วยตัดหญ้าให้วัดป่าเนื้อนาบุญก็ ไม่มีอะไรมากเดี๋ยวเราจะไปหาเจ้าอาวาสกันพอดีเจ้าอาวาส นั่งพักอยู่ เจ้าอาวาสนั่งพักอยู่ เดี๋ยวเราไปคุยกันดีกว่านะโยมนะ
ก็เหนื่อยอะสิ ถามได้
<laughs>
ตัดหญ้าเลยตอนเช้ายังไหว
เหนื่อยเหมือนกัน
อีตอนบ่ายล้าเลย
ตอนเช้าไหวตอนบ่ายล้า
ตอนบ่ายล้าแล้วไปตัดมาได้หน่อยเดียวเอง
<laughs>
ไม่ได้ไปช่วยอะไรเขาเลย ลูกน้องมีก็เหมือนไม่มี ไม่ได้มาช่วยตัดเลย
บ่นให้ใครฟังนะ บ่นให้ใครฟังเขาอัดอยู่
อัดคลิปอัดคลิป
อืม
ลงในคลิป
มาช่วยช่วยมหาสุพรรณ
อันนี้นะอันนี้คือ
มีที่ไหนที่วัดกลางนะ
อืม
เพจวัดกลาง
ใช่ แต่ว่าอันนี้เดี๋ยวต้องคิดดูก่อนนะว่าจะลงดีไม่ดี
อ๋อ
เพราะว่า
ตอน
ถ้าพูดแล้วไม่เพราะก็ไม่ต้องลง เดี๋ยวโยมจำมาไป
<laughs> คลิปเราเห็นนะนะเจ้าว่าตัดเร็วมาก
เดี๋ยวตัดต้องไปตัดต่อก่อนเพราะว่าต้อง
ตัดต่ออีก
ต้องตัดต่อตัดต่อป้ายป้ายแขนนิดนึง
ไปนะด้วย
เอาไปให้ดูเปื้อนๆหน่อย
เนี่ยหมดหมดแรงเนี่ยดูดูเข้ามาดูหมดแรงเลยเนี่ย
ดูมาหมดแรงเลย
ครับ ไปไปยืนดูเขามา ก็เลยหมดแรง ว่าไปผมโกโก้ย่ามั่งโอ้โห
เป็นไงบ้างหลวงพี่เราจะกลับกันแล้วนะ
จะกลับแล้วไงหมดแรงแล้ว ได้เวลาแล้วตั้งแต่เช้าเลยยันเย็นเลย
กี่โมงเลย
มาตั้งแต่สองโมงนะตอนนี้กี่โมงก็ไม่รู้เนี่ย
จะห้าโมงแล้วมั้ง
ใช่น่าจะกี่โมงแล้วแล้วก็พูดกี่โมงแล้วเนี่ยสี่โมงแล้วยัง
สี่โมง
โรงเรียนเลิกเนี่ยใจคอไม่ดี
<laughs> ทำไมอ่ะ
หมดแรง ตัดหญ้าหมดแรงแล้ววันนี้ โอ้
เป็นไงบ้างหลวงพี่
ผมเทหอยเสร็จ
หน้ามันเลยนะหน้า
ผมเทผมเทหอยเสร็จก็
เทหอย
หลีกเลย
เทหอยอย่างเดียวอันเนี้ยวันนี้มาเทหอยอย่างเดียว
อันนี้วันนี้เรามาดูบรรยากาศที่เนื้อนาบุญแล้วได้อะไรบ้าง
อ๋อไหน
ไม่ไม่ไม่เราเราได้ไอเดียอะไรบ้างบางที คือไม่เรื่องเนี้ยมันมันอยู่ที่ว่าว่าเรามาแล้วเออเอ้ยถ้าเป็นวัดเราหรือว่าเราเป็นสมภารเนี่ยเราจะทำอะไรนะอะไรเงี้ยเพิ่มเติมไงมันต้องมีไอเดียนะ
มี
ไม่ใช่มันมาเดินไปเดินมาไม่เกิดประโยชน์ เออ เราจะสร้างสรรค์ไอเดีย เออเราจะทำไอ้นี่สักอย่างดีไหมเนี่ยอย่างในน้ำผมอาจจะทำเป็น อาจจะทำเป็นศาลากลางน้ำเอาไว้ให้โยมเข้ามาให้อาหารปลานะ ทำให้เทียนนะ
พูดแล้วไม่ผิดเลย
นะ ผมว่าดีไหม
เป็นไงบ้างพี่แจ๊ค
เหนื่อยวันนี้เหนื่อยมาก
เหนื่อยมากเลยใช่ไหม
ใช่
ทำอะไรบ้างวันนี้
ยืนดูเขาทำเหนื่อยมาก เล่นไป ตัดหญ้ามั่ง
อ๋อ
โกยหญ้ามั่ง เหนื่อยวันนี้ แต่ว่าได้บุญบุญเยอะดิ
หนูลองลองถามพระมหาสิพระมหา
เติร์ดเติร์ดเติร์ดครับ
อะไร
เป็นไงเหนื่อยไหมวันนี้
เหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อย อ๋อ ยืนดูนู่นโยมเดินจงกรม
นี่ ยกส้น
ไหนหลวงพี่ลองไปเดินบ้างสิ
ไม่เดินได้ทำไม
ไหนลองไปเดินโชว์หน่อยสิโอ้โหไปเดินใกล้ๆหน่อย อันนี้นะเดี๋ยวหลวงพี่เต๋อจะ เดินจงกรมโชว์ นะจะเดินจงกรมโชว์ให้ดู
อืม
อ่านี่ เดี๋ยวจะเดินจงกรมโชว์ญาติโยมนะ ญาติโยมเดินจงกรมยังไงดูนะดูนะ จบแล้วไม่เอาแล้ว เบื่อแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ ก็เดี๋ยวเราก็ถามเราได้ไง
อ่า
ใช่ปะ
อะไรนะ
เขานั่งสมาธิ
เขาจะนั่งสมาธิกันแล้ว
เราไม่เกี่ยว
เราไม่เกี่ยวเราไม่เกี่ยว
เออ
อืม
ไม่ถ่ายถ่ายหน้ามันอะ
ไปเดินจากตรงนู้นมา นี่คือการเดินนะเดินจงกรม ช้าๆต้องไปช้าๆมา มาแบบช้าๆนะ การเดินจงกรมคือต้องเดินมีสติอยู่กับเท้า เอาสติจดจ่อเอาสมาธิจดจ่ออยู่กับเท้า ไม่คิดเรื่องอื่น เมื่อยก็บอกเมื่อยหนอ มีสมาธิ ให้จิตอยู่กับเท้าไม่คิดเรื่องอื่นไม่เอาเรื่องอื่นเข้ามาฟุ้งซ่านอยู่ในหัว
นี่ดูถ่ายรูปถ่ายรูปเลยนะต้องถ่ายนะ เออ
เหมือนจะไปทำเพิ่งทำมา
ดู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 
เพิ่งไป
นี่ดูดูดู
ตัดหญ้ามาเนี่ย
นี่เพิ่งเสร็จจากการตัดหญ้ามานะอ่า ตัดหญ้า
โอ้ย
โทรศัพท์โทรศัพท์
โน โก โน โย โส โน โย โน ยา โล โน แต่ โน โก โน โย โล โน แต่ โน โก โน โย โสโน โย โน ยา โน โล โน แต่ โน โก โน โย